กาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น วันนี้มีพี่น้องประชาชนชาวโคราชมากันอย่างเนืองแน่น และมีตัวแทนจากส่วนราชการทุกแห่งได้มาร่วมกันเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมีต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง ผมต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารนะครับที่ได้จัดกิจกรรมนะครับในวันนี้ให้เกิดขึ้นท่ามกลางพี่น้องประชาชนที่มาปลูกต้นไม้กันอย่างเนืองแน่น ได้รับทราบจากท่านนายกเทศมนตรีนะครับว่าวันนี้พลังของพี่น้องประชาชนชาวโคราชรวมใจกันปลูกต้นไม้ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ต้นนะครับ ถ้าท่านละต้นก็หมายความว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกันนะครับในการปลูกต้นไม้ในวันนี้ และการปลูกต้นไม้นอกจากจะเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ ก็จะเป็นการสร้างความสวยงามให้กับเทศบาลนครนครราชสีมา ซึ่งเป็นเทศบาลที่มีขนาดใหญ่ เป็นหน้าเป็นตาเหมือนกับเป็นห้องรับแขกของจังหวัดนครราชสีมา ใครจะมาติดต่อมาลงทุนมาค้าขายมาเที่ยวก็ต้องมาไหว้คุณย่าโมก่อน มาที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมาก่อน ฉะนั้นถ้าเกิดเราทำให้ห้องรับแขกของเรา ห้องรับแขกของเมืองโคราช ก็คือเขตเทศบาลนครราชสีมานะครับ มีความสวยงามนะครับ มีความเขียว มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีอากาศที่ดี ปลอดจากมลพิษ มีสวนสาธารณะ มีต้นไม้เยอะๆ จะเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาให้กับบ้านเมืองของเราเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้นอกจากเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ ยังเป็นกิจกรรมที่สร้างความสวยงาม สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนอีกด้วยนะครับ ผมก็อยากที่จะเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าในต้นไม้ทั้งหมดที่เราร่วมกันปลูกในวันนี้นะครับ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ต้น หลังจากที่เราปลูกวันนี้ทุกท่านต้องช่วยกันจำนะครับว่าใครปลูกต้นไม้ใครปลูกต้นไม้ต้นไหนนะครับ แล้วก็คอยมาเป็นเจ้าของ คอยมาดู คอยมาบำรุงรักษา คอยมารดน้ำพรวนดินนะครับ ให้ต้นไม้ที่ท่านปลูกนะครับ เติบโต แข็งแรงนะครับ โดยเฉพาะในวันนี้มีต้นไม้ที่สำคัญ ก็คือต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบนะครับ ต้นรวงผึ้งเนี่ยเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ขนาด โตแล้วก็จะสูงประมาณ ห้า เมตรถึง สิบ เมตร นะครับ โตเต็มที่แล้วเนี่ยใบจะสีเขียวเข้มที่สำคัญนะครับ ดอกเมื่อออกแล้วจะสีเหลืองทอง แล้วมีกลิ่นหอม นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ช่วยกันบำรุงรักษาต้นไม้ที่เราปลูกในวันนี้ ให้เติบโต นะครับ ขึ้นมาก็จะมีความสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นมงคลกับชีวิต เป็นมงคลกับเมืองนครราชสีมาต่อไป ในโอกาสนี้นะครับ ที่เราได้มาร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ตลอดจนท่านท้าวสุรนารี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและพี่น้องประชาชนชาวโคราชทุกท่านทุกครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ มีความรักความสามัคคี มีพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมกับท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนชาวโคราชทุกท่านจะได้ร่วมกันทำพิธี ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด